นั่งกันให้ใจเย็นๆนั่งกันให้ใจเย็นๆไม่ต้องซีเรียสขึ้นนี่ อันนี้ต่อเจ้ามาแล้วกูอันนี้ ห่านร้อยห่านสืบสานสิ้นติ้นโนราถึงจังหวัดปัตตานี ก็จัดได้ยิ่งใหญ่ จัดได้ยิ่งใหญ่อัน นี่ต่อเจ้ามาตำไรมาอกปราณต่อเจ้า มาอกปราณมาอกปราณ ซอยโบยิงกูจริงตัวเองต่อเจ้า เคยโบยิงมึงดูรักร้อยรักอยู่กับกูแล้วว่า ฮ่าฮ่า มึงนี่จีบีกลอย พอดูรักร้อยโบเด็กกูแต่ถ้าดูรักร้อยมันต้มไม่ใช่ ดูรักร้อยให้กูซื้อลิตโดให้เลยกว่าซื้อนี่เปรตแล้ว มึงนี่ต่อเจ้ามาอกพระในเตียงกรอง ระกับบทกับไรได้หอกูดูรักเขาไว้ ดูรักเขาไว้ นี่ปีหน้านายกว่าแล้วแต่นายกวิรุตตมาเป็น จะจัดการประจันนายพรานจริงตัว โอ้นี่อันแต่นายพรานต้องกับกลอนตลกตลกไอ้ถึงเป็นกลอนขี้ยกได้ปะเนี่ย โอ้ดูราชนายพรานนี่ต้องกับกลอนตลกตลกกันเดี๋ยวกูกับให้ควังจะกลอนกลอนขี้ยก กลอนอะไรก็กลอนขี้ยก ในกลอนขี้ยกเปลือคือขี้ยกต่างเพศนี่เต็งกลอนนี้ไม่จริงสักติ้ง โอ้เป็นกลอนขี้ยกกัน เพื่อต่อเจ้าได้อกพรานให้ผู้เด็กเพื่อได้เจ้มต่อเจ้า ร้อยกันเลยอย่าผมพูดเด็กอีกร้อยมึง อัน ไม่รู้โบนี้ก็จะพูดด่าน้องร้อยกูใจไหม เรื่องเลยเรื่องก็ตะวันลิกติดลูกพัดกันเหมือน เบลอจะมา มึงกับบทเลย
พึ่งกาชวนกันมาเลย
ควายตะเกมันเป็นคำมาขาดน้องไอ้เต่งครับ
ว่าทักแก ละเป็นกรรมการ
หมดเด้งเอวบางไอ้เต่งมันหนังข้างพระแวน
ว่าเอวบางมานั่งข้างปลาวาน
นกเอียงเสียงว่านหลอกหวานกับบท
ว่าเรียงวานละหลอกวานกับบอด
อึ่งอ่างก้าเจ้ขึ้นไปแก้คอหมด
ว่าข้าเจ้ขึ้นไปเก้พอหมด
ปลาเลยปลาลดขับรถอยู่บนวัน
ว่าปลารถขับรถบนวัน
และเอ็นปลาอินก็นั่งกินหัวมันอยู่เด้อ
ว่าปลา อินละนั่งกินหัวมัน
และเอ็นปลาอินนั่งกินหัวมัน
ว่าปลาอินละนั่งกินหัวมัน
นึกอยากผากฉันก็ปันละสักทน
ปลาละก็พันละก็
นึกอยากผากฉันก็ปันละสักทน
ว่าปากฉันละก็ควันละก็
นกกูดนกเขาไอ้เตียงมันนั่งเล่าไม่คน
นกเขามันลองเล่ามานคน
นกกูดนกเขานั่งเล่าไม่คน
ว่านกเขามันนั่งเล่าไม้คน
งูตั้งพังโพนไปเลยนอนเต็นรก
มุดรังปังบอลไปเลยนอน
นางเอกลีเกโตกเด้กลางคอก
วาลีเกละทกเด้ข้างคอก
ลูกเกียดปลาจกกิดดักนกยาง
คอกนกยอกง่าย
ลูกเกียดปลาจกกิดดักนกยาง
ก็นักยอกยาง
ปอมูจีนี่ไอ้เตียงมันอย่างนี้ตายยัง
โอเทนี้มันยัง
ไอ้รวยไร แต่กับเบลอเบลอปกติ บ้านซอยแต่กับปนั้นแล้วกี่ฮอกกันเต็งกี่ฮอกเนี่ย แล้วน้อยกี่ฮอกเปลือแล้วพอมู่บ้านพอไงจึงยังอีแต่ยัง โอ้กี่ฮอกเอ๊ พอมู่แต่น้อยยังอีแต่ยังอะเดพอแล้ว พอมู่ที่นี่พี่น้องมันยังอีแต่ยัง พอมู่ที่นี่ยังอีแต่ยัง
เตนี่ยังฮีตายห่าง
ตักแตนตีนดังเหยียบจางขี้เล็ด
ยังเหยียบช้างขี้เล็ด
ตักแตนตีนดังเหยียบจางขี้เล็ด
ตักแตนตีนนางเหยียบช้างขี้เล็ด
กุ้งกับแมงดามาชวนกันไปหาเห็ด
พาแมงดาชวนกันไปหาเห็ด
กุ้งกับแมงดาชวนไปหาเห็ด
กุ้งกับแมงดาชวนกันหาเห็ด
งูเลื่อมปากเป็ดชวนเหยียดกับงูบองฮะ
ว่าปากเป็ด
ไอ้ติงบากัน อันเลยปบกับกูก็ละ ร้อย นี่วันนี้ตาเพลงนาข้าวนี่ต่อเจ้ามาหกปลานมาหกปลานเนี่ยเจงกู โบนูตามแล้วได้ว่าไปเป็นหม้อกับโรงแต่ว่ากูเป่าบนไม่เป็น เป่าบนไม่เป็น ไม่ใช่มันไอ้เจ็ดก็ไอ้เจ็ดมินก็จังว่า ไอ้เจ็ดเป็นหม้อกับโรงไอ้กับดูราปูขึ้นก่อน ไอ้เจ็ดเอาลูกจิตกูเนี่ย หม้อเจ็ดนั่น ไม่รู้เห็นไหมแต่ตื้อลูกนาวตึงก็ใต้เควสไม่รู้ตึงโบนูก็ไปเม่นซอยปอบแล้วคนใกล้ลูกนาว <laughs> นั่งชัดมึงแล่ไหวนวดมันไหนจะนวดเกี้ยวอยู่ นั่งชัด เนี่ยเจงกูไม่ตาดูราปิญโยจริง ดูราไรปิญโยจ้องอิงไอ้เกลือกู ดูราปิญโยไม่รู้ติดแท้เองนะ ดูราปิญโยอ๋อร้อย เนี่ยพระแม่กระตุ้ยเมืองลุง แต่ว่า อันไหนเกลือมึงเรานั่นเกลือกับปลู แรงกันมั่งปื้อได้แม่ยกกรักกรักมดโดราปิญโย โดราปิญโยบ้านโยเตป้าแต่ว่านี่มาเจริญเติบโตมามีเจอเสียงอยู่ที่จังหวัดปัตตาลุง ออกของปัตลุงนี่ดีตุกติ้งดีตุกติ้งเห็นไหมกล้องไรดีเปเมืองลุง ปัตตาลุงใจแล้วมึงเลยก็จัดงานนั่งลุงโดรา ชุดยอด คือตันมีชุดตำมาเป็ดคนนี้จัดงานง่ายโตอันนี่แควนมากันมาคืนนี้ก็พระคุณ ที่มานั่งให้กำลังใจ เดี๋ยวเครื่องเบิ้ลมาแล้วตื้อเสียงนี้กับก็พระคุณนะครับต่างแควนนั่งต่างแควนมโนรา อัน แล้วก็ความเป็นนั่งเบิ้ลพี่น้องนั่งให้กำลังใจครับมาแต่ละครั้งแต่ละปีพี่น้องไม่เคยตดติงนั่งให้กำลังใจกับ ทีมงานนะครับก็ขอบพระคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งมอบสักหนึ่งผลงานเพลงจากใจนั่งเบิ้ลขอบคุณแควนนะครับก่อนร้องเพลงเสียงปรบมือหน้าโรงดังๆสักครั้งครับ ขอบคุณครับ เสียงปรบมือนี้เปลี่ยนเป็นไวตามิวได้ป่ะ ใช่ แต่ว่ามึงมากี่รอบกับมึงแหลงอยู่แต่พันนั้น อย่าแย่งซีนแลเปรต เพราะกินไวตามิล เราจะโต เราจะโต เย็ดแม่มเด็กโตได้หมดแล้ว
ก็อย่าแหลงมันเสีย เอาอาจารย์นักดนตรีขึ้นหน่อยฮะ
ขอบคุณแฟนๆ ก็กราบแฟนๆ ทั่วแดนที่ได้รับ ครั้งที่ยังให้ความเมตตา ฝากเสียงใจแจ๋วกล่อมแฟนทั่วแดนนานา ฝากสายลมพาเข้าในหัวใจแฟนๆ จากไกลจากไกล ฝากไปกล่อมใจทุกคน ทั่วทุกตำบล ให้คนได้สุขใจแสน ไม่ดีไม่ดัง ก็ยังรับใช้แฟนๆ ทุกทิศทั่วแดน หากแฟนๆ ให้กำลังใจ ฝากเสียงสำเนียงเสียงเพลงปักษ์ใต้ แฟนๆ ทั้งหลาย ที่อยู่บ้านไกลเรือนไกล เหมือนลูกเหมือนหลาน สงสารสักหน่อยได้ไหม ผมจะรับใช้ ใส่ใจไม่มีวันจาง ขอกราบขอบคุณที่การุณช่วยเสริมพลัง ถ้าหากแฟนยังเมตตาไม่มารารัง จะไม่เย่อหยิ่งท้วงติงเหมือนเทียนส่องทาง ด้วยแสงสว่าง หากแฟนๆ ให้กำลังใจ
เอาขอเสียงแฟนๆ หนังเบิ้ลหน้าเวทีหน่อยเร็ว เอากรี๊ดดังๆ หน่อยเร็ว เป็นไงน้องๆ สบายดีกันหรือเปล่า เสียงกรี๊ดหน่อยเร็ว <laughs>
ก็กราบขอบคุณที่ขาดทุนช่วยเสริมพลัง ถ้าหากแฟนยัง เมตตาไม่มาระรัง จะไม่เย่อหยิ่งท้วงติงเหมือนเทียนส่องทาง ดุจแสงสว่างหากแฟนๆให้กำลังใจ ทุกๆคนเลยนะ แต่สำหรับคนที่ไม่ปรบนะ กลับบ้านขอให้รถมันหมด เปรต ห้วยพ้นเปรตเปรตพี่น้องก็ติดเสียใจก็อีโกรธ แต่ไม่เป็นไรนะขอไปหมดที่ปั๊มพอดี ก็อยากชั่วหน่อย แต่บังเอิญปั๊มปิด เปรตเหมือนเดิม บากรันบานู่นหนุ่ยกว่าป้า นี่แต่เล็กอยู่นะนู่นหนุ่ยมึงแต่เล็กแต่เล็กกูโยปลักมูนี่ โยปลักมูโยปลักมูมึงวะ และใส่แต่ได้ออกจากปลักมูไอ้แต่ได้ออกจากปลักมู อันมึงว่า ติดหนี้ก็มึงวะ อ๋อติดหนี้ก็อัน มึงติดมีก็ตาได้แต่ได้ออกจากปลักมู50นี่ ไอ้ยัดแม่มติดเบียร์ก็50 บาท แต่เฮ้ยใจไม่คิดดีไอ้ลบ ไม่ใช่50 บาทอันนี้50เจ้าเนาะได้กันนะ มึงนี่มึงคิดแล้ว กูมึงว่าจ้างรถกระบะเทประตูกันหนึ่งชิบหายเลย ในสร้างกระบะเทประตูได้ชิบหายเปลือ คือเป็นเนี่ย วันนั้นออกรถจากบริษัทวันแรก รถออกจากบริษัทวันแรกกันกะเก้มาพอดีแม่ไม้นั่งเก็บยาง แม่ไม้มันเก็บยางแม่ไม้เก็บยาง แม่ไม้อันแต่แรกไม่เคยแลกไม่เคยคุยไอ้เต็งกับกูอันแต่แรกแม่ไม้อันจีบอยู่กับนั่งก้อยเนาะ แม่ไม้อัน จีบอยู่กับนายหัวแมวเนาะ นายหัวแมวเนี่ยคนตัดหยวกบริการโบนัง นายหัวแมวอยู่มันตัวติงจะติงปลา ผู้จัดการแมวจีบอยู่กับนายหัวแมว แม่ไม้อันนั้นแปลว่าพอเห็นกูเก้เต้ประตูเหยียดผมเลมาประกู เลมาประมึงอัน ถึงพอเห็นกูเก้รถเต้ประตูมึงว่าแม่ไม้ตักทันที แม่ไม้ตักว่าเปลือ
ว่า สร้างรถแล้วนะเข้านะ
แต่มึงตอบแม่ไม้ว่าเปลือ
ว่าเอ
อ้าว ใส่ที่ได้ตอบมันเก๊กกูได้จริง
อันรถเข้าแอ ว่าเอ
ร้อยนู่นรถมันก็ยิกจางยิกจางเอ้ย ทีนี้จางเดินพอจางเดินมึงว่ารถกูขึ้นจากลุ่มเรียบร้อยหมด รถขึ้นจากลุ่มเหลือน้อยมันมีปัญหาเปลือ มันมีปัญหาที่ว่าจางนั้นมันเดินแล้วไม่หยุดเลย จางเดินไม่หยุดนะ ทีนี้มันเดินไม่หยุด ทีนี้ไม่โดยตำปลื้อควรบีบแตรซอยหวายข้าวก้องจางเบล็กจาง ข้าแล้วพอเจ๊ปีนจางปูน พอเจ๊ปีนจางปูน ซอยจางตกใจกูรถเตรถกูอันเออมันหลากไปบนว่าโตยังแต่ก็เพิ่งเหลือยมึงวะอันเออว่าโตเจียมว่าเขารถกูไปบนไป เหยียดแม่มดังมันรุงกองดังเปลือตึงตึงตะลึงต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 ะลึงตึงตึงพูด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 เปล็ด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  ไอ้เลยพูดพูดแตกแตก แล้วเปล็ดเปล็ดนัวต่อลุดมาตีกว่าตายอยู่นะ แล้ว แม่มลงจากรถเล่งจีนได้ เล่งว่าเปลือ
ให้ยาชิงให้แล้วอ่ะ
เล่งจีนได้ เดี๋ยวมึงไงจึงเป็นเปลือ กูตีได้ชิบให้เปล่าเล่นแม่กู เล่นแม่กู ยังตังนะเจอแม่กู มันไม่ตังเนี่ยนุ่นๆแต่ว่า กูขึ้นไปเล่นแมคโครที่ก็มาจอดไว้นี่อ๋อ ไปขึ้นเล่นแมคโครนั้นอยู่กันแล้ว กูชอบเล่นแมคโคร จึงทีเนี้ยในขณะที่กูขึ้นไปนั่งเล่นอยู่บนแมคโคร ก็แม่ไม้หนุ่ยรู้มาหน่อยหน้ามาแต่ลำปั๊มกูว่าแม่ไม้ อันมันอยู่ห้ามมันนุ่ยแม่ไม้อันโอ้อยู่ห้ามปิ้วเก้าโอ้แล้วตาแดงปากดำ แม่มตาแดงปากดำปี้แล้วเว้ย ตาดำปากแดง ว่ากันดิ อยู่ห้ามแม่ไม้แล้วเส้นป้มนับไม่ถึก เหตุแม่มเคยนับโต๊ะกับเส้นป้ม ตึงทีเนี้ยเห็นกูขึ้นไปหนังแม่กูแม่ไม้ตักตันที ตักว่าเพื่อ
ว่าสร้างรถแล้วนะเข้านะ
แม่มตักมันตักกูเลยนะ ที่มึงตอบว่าเรียก
ว่าเอ
ตอบกับมันกูนี่ดิ คนเราเนี่ยเวลาเกณฑ์ที่ไม่ตึงเหมือนกันปีน
อันรถเก้าเอกว่าเอ ร้อยเตียงอุ่นกับแมคโครมันยังกว่าเตีย ได้ไปกุดปลวกว่านอนเรือนในที่ที่เวอเอ้ถ้าเตียงไปกุดปลวกว่านอนเรือนในตอนเดี๋ยวเราให้เตียงใจตีงว้าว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 
ร้อยไอ้เตียงไอ้แม่มได้ทำได้โย กูไม่ทันได้ทำไร เกิดแม่นที่ให้แต่ก่อน ไอ้ถึงทีนี้มึงได้ไปขุดปลวก ขุดกับเปรต กูใจขับให้มันไปหน้าเป็นเบอร์เดิน ไอ้ทำพรือ ไอ้แม่ไม้ก็โยนเปือกู ขับนู่ขับนี่ โยกนู่โยกนี่ รถไปกับเปรตเลย เครื่องมันติดขึ้นแล้วทีนี้ พุนจึง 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 อันเออ เห็นไหมพอเครื่องติดขึ้นแล้วกูตบนู่ตบนี่ เห็นไหมว่าป้าได้เรื่อง อันเออ โดดลงจากรถกู ไซบนหนังแก่เบิ้นโรง บนโนราแก่เบิ้นโรง บนศักดิ์สิทธิ์แก่เบิ้นแหง ไซว่ายายโป่งวักอันมันยกขึ้น แล้ววักอันยกขึ้นก็ไม่ใช่มันพลิก
มันไม่พลิกแล้วนุ้ย แต่ว่ามันแยงเข้าใต้ถุนครัวกูแล้วเลย อันเออ ขึ้นเรา เรา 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 แม่ยายนั่งติดเครื่องในครัว
เอ้า พันพรือเด่นเท่ง
เอารถติดเครื่องขึ้นเอง เอาลูกเอา พระผู้นางอันหนังสือประไพเรื่องนางมณี
หนังสืออะไร
หนังสือประไพเรื่องนางมณี ตกใจทุ่มหนังสือ ปัง สินสมุทรกับสุดสาครโดดลงทางหน้าต่าง
ไปอาบน้ำอยู่บ่อเราเลยเนี่ย
เคย
สินสมุทรกับสุดสาครนั้น
ร้อยจับมือทีนึงมัน ผ่านจริง
ไม่เกี่ยว นี่มึงรักเกือกูกับกูรักหมวกมึงเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครมาไหนแล้ว สวัสดีครับ
ใครมาไหน หนูโนราพึ่งเพลแล้วเนี่ย บนโรงก็ไม่รำกันแล้ว หนูก็รำใต้ถุนกันแล้ว ใครโนรา
ก็ว่าลังหมานอยู่เลย
โอ้ อัน โอ้ คุณนึกว่าก็รำใต้ถุนกันแล้ว
อันโนราเริ่มใจเห็นแต่เดินอยู่นั้น
ร้อยเขาเล่นลิเกป่าโอเกเด้งร้อยเริ่มใจนี่
เป็นโนราจะเริ่มใจมนต์วิเชียรนี่
อ๋อ ชัดเจน เป็น
อันเออ
โนราเป็น ลิเกป่าเป็น หนังก็เป็น
หนังลุงนี่
เออ
มันเล่นหนังเป็น
ไม่ มันได้กับนายหนังก็เป็น
โนราเริ่มใจได้กับนายหนัง เออ หนังเลย
ตามมาอยู่ดู ได้กับหนังสุราษฎร์ ตัดรูปให้ก็เป็นแป้งแป้ง
เริ่มใจนี่
เออ เป็นนั่นดัดดวงก็เป็น
โนราเริ่มใจ สวัสดีครับ
ใครจริงมาไหน
ไม่รู้ ขึ้นมาบนบานก่อนนะครับ เป็นใคร องค์ราชาเสด็จมา โอฤจากธานี สวัสดีครับคุณทั้งสอง
สวัสดีฮะ
ใครมาไหน
องค์ราชาเสด็จมานี่จากธานี บอกว่าเรานี่อยากรู้จัก จึงเข้ามาทักทาย และมีความร้องตามนะกับสองพี่ ว่าถ้าพี่มีของเก่า ให้รีบเอามาขาย เรานี่หรือคือพ่อค้านะจากแดนไกล มีมั่งไหมสินค้า และเราจะให้ในราคาดี สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ทั้งสอง สวัสดีครับ สวัสดีนะ
ฮะ หวัดดีฮะ หรอยจริงไอ้บ่าวนี่
หรอย
เหตุผมไม่รู้มาแต่ไหน มึงแลใส่สายคอ มึงแลใส่แว่นใส่หน้ากาก
อ๋อหนู
มึงแลแว่นวงๆ นะ
อ๋อหนู
เหตุแม่มหรอยไอ้บ่าวนี่ยังตังกูอะ
ยังตัง
ก็ขอบพระคุณนะพี่แดง ตอนนี้หรอยที่มันแต่แรกของปวดร้อย นะ ตอนนี้มอบฉลามมาหนึ่งถุงใหญ่นะครับพี่แดง ก็ขอบพระคุณ อ้าว พวกเราโลโก้ปรบมือดังๆ ให้พี่แดงที นี่ FC หนังเบิ้ลตลอดกาล หนังเบิ้ลไปเล่นไหนแกรู้ แกไปให้กำลังใจทุกแห่ง ก็ขอบพระคุณพี่แดงนะ ไอ้ตกเบอร์สัก 400 ล้าน ว้า
ฮัน 400 ล้านพรือ
ไอ้ 400 ได้
ถึงล้านเนี่ยอยู่ที่ข้างมึงนี่เนี่ย เปรตแล้ว
น้ำใจไมตรีมากมาย ขอขอบพระคุณ
แล้วถึงมึงว่าพรือก็ว่า
มึงแลบ่าวนี่เม็ดแม่มยังตังกูอะ
ยังตัง
มึงแลใส่เลสคอเลสมือเต้นๆ โดยเฉพาะเลสคอกูอยากได้
อ๋อ นี่มึงอยากได้เลสคอ
งั้น
ไม่ต้องไปเอาไหนนี่เลสคอ แต่อยากได้เอาที่กูนี่
ไหน โอ้ย อีแม่ม มันจะเลสคอนั้น นี่กูแลบ่าวนี่ยังตัง
ไซ
ปล้นไอ้บ่าวนี่วะ
อะไรครับ
เราปล้นไอ้บ่าวนี่วะ
ไอ้เราแต่แป้วแป้วนักอู้โนราอีตายอยู่นู่น แหลงให้ดังๆ ก็ที ไอ้โบนู่นก็มันก้นมาตาเดยวันลำโพง <laughs> ว่าพรือก็ว่า
ปล้นไอ้บ่าวนี่วะ
ฮะ
ว่าปล้นไอ้บ่าวนี่วะ
พี่สองคนวางแผนจะปล้นใครกันที่ไหนอะ
อ้าว
แล้วโจรเปรตไรเหยียดแม่มวางแผนปล้นได้ยินถึงโรงพักแต่นะ ซอยไม่เล่งตัวเดี๋ยวตายปลานออกไอ้เซ็ตก่อน ร้อยปลานออกเร็ว ปลานออกเร็ว งัดปลานนี้ตรงไหน ออกเร็ว ออกเร็วปลาน เดี๋ยวโดดหน้าอย่าเก็บออกกล้องกูยังอีดุยไม่ออกที โดราดุยดุยนี่ FC โดราดุยดุย พี่นากูต้องจริงถ้วยกันของกู อ๋อนี่โดรานั่งบนพามากัน โดราดุยดุยนอนแต่งตัวจากวันเย็นนู้ อันนี้กินข้าวกับเราไปเจ็ดอ้อเนี่ย โดราแต่เดี๋ยวป้ามารำเกวนแม่ยกได้เลยโดราดูอ่อนเดี๋ยว ป้ามาก้าผู้มินโดยเฉพาะ ว้า โดราดุยดุยอีมินปดเน็ตเอาใจมินปดในตาแต่ก้องกูปดในจานโด จานกินข้าว มาจานดาวเทียม เรา เห็นไหมกูตำไม่โจดปนในพรานไม่บักเล่น ไอ้ หวัดดีครับ สวัสดีครับ ครับ น้องชื่ออะไรครับ ผมชื่ออินครับ ชื่ออะไรก็ชื่ออินครับ อ๋อสมัยอิน อย่าสมัยอินขึ้นเหลา ที่แล่งภาษาอังกฤษเราเด็กนั่งเกยเว้ย ว้า นั่งเกยนั่งเกยกว่าประกาศสิทธิ์ นั่งเกยคุณลักษณะปันปลื้อ สูงมันสวัสดิ์โรงเรียนนั่นแหละ นั่งเกยร้อย นั่งบูดนุก็ยายไปอยู่ชลบุรีซะแล้ว หนังตะลุงหน้าปีบ นั่งหน้าปีบ ร้อย เลี่ยม อันนี้หน้าเป็นปีบแต่ว่าใจดีนั่งบูด อันนี้ตึงนั่งเต้นนั้นบางมันมาตัดเล่มบาทแล้ว นั่งเต้นไม่เรากินกี่อย่างปลือปีไม่ขึ้น นั่งเต้นอัน ร้อยปี นี่ต่อเจ้านั่งอุ้มมาเล่น ไหนนั่งปองมันแม่ปลวกต่อเจ้า ไอ้เมื่อได้หวาเปื่อน ได้กล้องดูราปิญโยไม่มากคืนนี้ตายโอ้ง ไอ้เกลือมึงไอ้เกลือ ร้อยไปจัดตาก็ควายจังหวะขี้ต่างรุ่งเดี๋ยวนะแล้ว โนราปิญโย อ๋อก็ไปแล้วนั่งชูอาโกมุย ไปรำโนราไปรำโนราที่โกมุยโนราปิญโย ไปรำโนราตึงปอกาดคลูกว่ารังล้อมแต่เดินเวียนรุ่ง กว่ารังล้อเดินเวียนรุ่งปอกาดคลูเซ็ตไอ้เด็กรำจุดอีโยก็ปลุ้งไปในป่าเปล่าเนี่ย ไปทำไรก็ไป ยันเวทกัน โนราปิญโยนี่ก็ไปยันเวทกับกว่ารังนั้นนะ ตึงทีนี้พอเจ็ดเหลืองเจ็ดราว การลบมาเต็งจุดตึงทีนี้จักไหนหัวนะ อันพอออกไปตึงจัดตาก็ควายพอจัดตาก็ควายว่าดังวู้ ซอยเกตแม่ว่ากี้ตั้งโรง ซอยโตก็ก้องกว่ารังอันเต่าน้อยมึงว่า ซอยยีโยอู้รูดปังเงี้ยแบบเนี้ย ว่าน้อยในรีบเรียบนั่นหลกเกื้อว่าตั้งโรง มึงอาจจะวูบาด โดราเป็นโยมันนี่โกรธอ่ะโกรธใจเกลือกูนี่ ไอ้โยมใจตึงกูเล่นทำใจล็อกมันปลื้มมันไม่เคยพูดเวทด่ากูนะ อ๋อเนี่ยไม่ใจเหมือนเกลือบางเกิน ไอ้โยไม่โกรธไอ้โยไม่โกรธไม่ใจนั่งตาเล่ออกนู้เดี๋ยวเขาโกรธ เกลือกันไม่ใจเออยากันแล้ว <laughs> มึงอย่าปรับมันนุก็เลยสดเอาคืนนี้หวาน กูไม่ได้เอ่ยเจอ ไม่แก้ว โอ้จ้องตัวแล้วพลัน